สวัสดีจ้า คลิปมื้อนี้เด้อจ้า สิเป็นคลิปแก้มือจากคราวที่แล้วค่ะ รอบนี้เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ หมายลับวันนี้จะเป็นที่ไหน และจะลับอีกต่อไปหรือเปล่า เราตามไปดูกันเลยค่ะ
และแล้วเราก็เจอเพื่อนนักตกปลานะคะ <laughs> อุปสรรค เออ ลักษณะเหมือนมาให้อาหารกับหมานะจ๊ะ นี่จ้าคิดดูแล้วกันค่ะปลาจะรอดไหมขนาดหมายัง
ถอย ถอย
ยั่วยวนหมาขนาดนี้บอกไว้เลย
มัน ไม่ใช่หมาไม่แดกนะครับ หมายังแดก เฮ้ยกินจริงๆ ถอย
นี่นะครับคิดดูแล้วกันนะครับสูตรนี้ มีอะไรจะพูดไหมคะไต
ไม่ใช่ไต เขาเรียกกันน้าวงการน่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ไตเนี่ยมันคนพาหา
อ๋อฉันนึกว่าเธอ
น้าสิต้องเรียกว่าน้าสิ
ก็ฉันคิดว่าเธอ turn pro ถึงขั้นเป็นเป็นไตได้แล้วไงเห็นคุกคีในวงการเนี่ย
ไตหมา
อ๋อมีอะไรจะพูดไหมนี่
อืม นี่เรามาหาปลานินโบนะครับ
ก็
ปลานินโบ กับ
อธิบายคำว่าปานินโบดิ
สูตร กับเหยื่อผีบอกเรา
อ๋อ
นินโบคือปลานินใหญ่ครับ
อ๋อย่อมาจากจัมโบ้
ไซส์ ไซส์โล โลครึ่งขึ้นไปนินโบ
เทคนิควันนี้มีอะไร
เทคนิควันนี้เราจะตก ไม้ตาย ตกหัวเบา
อืม
ก่อนเริ่มการตกก็สิเสียเวลาจักหน่อยจ้า เพราะว่าต้องคอยทดสอบทุ่นให้ได้ระดับที่ต้องการ นางบอกว่าการตกแบบชิงหลิว คือการตกแบบชิงไหวชิงพริบระหว่างคนกับปลา อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมก็บ่ปล่อยให้เสียเวลาจ้า
เอาหนีเอาสวิงมาวาง
พร้อมวัดกันเลยค่ะ ตกได้สักพักหนึ่งเหยื่อสูตรพิเศษก็เริ่มเฮ็ดงานจ้า
ตัวที่สองมาแล้วจ้า
ทั้งหมายทั้งเหยื่อจัดว่าเด็ดค่ะ ทยอยกินเบ็ดกันมาเรื่อยๆ หลุดแบบน่าเสียดายก็มี คนถ่ายคลิปก็ลุ้นตามแบบบ่ได้นอนเว็นเลยจ้ะ งานจ้องทุ่นงานสายตาก็มาจ้า พอทุ่นขยับมือจับที่คันพร้อมวัดทันที พลาดทีก็เจอกันที่กิ่งไม้เลยค่ะ อีกช็อตที่ลุ้นกันเหนื่อย แรงดีทีเดียวค่ะ อัดกันไปได้สักพักก็งัดขึ้นมาสำเร็จค่ะ ปลาทับทิมไซส์โลก็มาจ้า สบายจิตสบายใจ อย่างน้อยข้อยก็บ่ได้แวะตลาดแท้ๆละมื้อนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเกินเป้าค่ะ นั่งเม่อๆเอ๋อๆมาได้สักพักหนึ่งก็ต้องมาสู้กับปลาปริศนาค่ะ มุดลึกสู้ดีบ่ย่อค่ะปลาตัวนี้ เดากันไปต่างๆนานาค่ะ งัดขึ้นมาคือปลาแรด นางบอกว่าคือตัวแรกที่เคยตกได้พะนะ เว้าไว้แล้วตั้งแต่ต้นคลิปค่ะว่าอยากได้ปลานิลไซส์จัมโบ้ เพิ่นคือสิย้านเสียหน้า ลักท่องคาถาเอิ้นปลามาบ่ ได้ดั่งใจอีหลีจ้า ปลานิลไซส์จัมโบ้ที่อยากได้ นึกว่าวัดตำตอ หนักอึ้งกับหม้องค่ะ บ่กินฮอดข้าวก็อิ่มอกอิ่ม